เบิ่งรถเอาหว่านปุ๋ยเขามันสิเอาห่วงเนี่ย โอ้ยางหว่านน้ำข้างทางเลยวะ หาเหลี่ยมลงแล้วเบิ่งเบิ่ง เบิ่งว่าพวกน่ะท่วมหัวครับเขานี่เหลียวเห็นหยังบ่เนี่ยเอา ที่เด็ดวะเขา มุดยุดๆเลยพุ่นน่ะ เอ๊ะวะ โหดอีหลีอ่ะ เออคักว่าพี่น้อง เห็นแต่ถังปุ้นๆหมดแล้ว นี่แหละครับประโยชน์ของเครื่องว่านเนี่ย พอคนมันจมลงไปในหาดแล้วมันดึกบ่ไปเด้กันในว่านเมื่อ เครื่องพ่นเหนือไทยว่ามัน ทางปุ๋ยขึ้นทั้งอากาศครับยายไป ส่วนเห็นแต่ถังไวๆโอ้คักอีหลีว่ะ โหดโพดงามครับเขาแถวนี่ ต้องห่วงเลยเนี่ย เขียวสูงน้ำก็หลาย หลายอยู่แต่ก็บ่ท่วม นกก็คาบลาบอยู่ต้นไม้โอ้ ปวดละมุดยุดๆไปแล้วพุ่น คักอยู่ เจอปลาเขานี่ รถเกี่ยวผักกลางขึ้นมานี่แค้นเจ้าก้อแล้วนี่ อันบ่แต่งมาโกโก้นี่